นี่คืออันนี้ตัดกด อันนี้คือโปรของ ไอ โอ ยู แล้วก็ตัวเซรั่มใส่ผมอันเนี้ยมันจะช่วยเรื่องของความแบบผมนิ่มอะไรอย่างนี้เนาะ อันเนี้ยพี่ก็สามารถกดได้ มันจะมีโปรลิฟหนึ่งหลอดกับเซรั่มสองขวด หรือว่าจะเป็นโปรลิฟสามหลอดกับเซรั่มหนึ่งหนึ่งขวดนะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ
อันนี้คือสีแดงนะครับ อันนี้คือสีส้ม เดี๋ยวเช็ดออกให้ดูคือมันติดทนมากทุกคน confirm เรื่องการที่มันติดทนมากนะ
ต้องเช็ดด้วยแป๊บ
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้
และตัวนี้ปากไม่แห้งนะคะ หนูย้ำก่อนนะว่าตัวนี้ปากไม่แห้งนะคะ คุณหมอก็เป็นคนคิดค้นสูตรด้วยนะคะ
flash sale กำลังจะมานะครับ flash sale
ได้ไม่ทุกอันนะคะ หนูต้องแจ้งก่อนว่าตัวที่เป็นหลอดอย่างเดียวนะคะ หลอดเดียว สองร้อยสี่สิบเก้า กับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัวเซรั่มจะไม่ได้ตัวของอาร์ทอยนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเช็ดออกให้ดูก่อน เห็นไหมสีสีมันจะติดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมันติดทนมาก ก็คือทานอาหารอะไรไม่ต้องกลัวมันหลุดเลย
ตะกร้าซื้อห้าแถมเนี่ยคุ้มกว่า
ใช่ตะกร้าซื้อห้าแต่ว่าอันเนี้ยกำลังจะให้ flash sale คนที่ไม่เคย flash sale มาแล้วนะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อย ร้อยร้อยยี่สิบบาทเห็นไหมครับร้อยยี่สิบบาทกับสองร้อยสี่สิบเก้าให้แค่สามสิบออเดอร์นะ
คุณหญิงไปไหนอะ
ให้แค่สามสิบออเดอร์
พี่จุ๋มอืมไปดิ
คะ
คือใครจะ
ไม่ดิ่งเหรอ
ใครจะกดลองใช้กดได้เลย พี่เก่งครับมันไม่ได้ขึ้นจอแบบที่อยากได้อะ
ได้ครับพี่กำลัง
สามสิบออเดอร์จริงๆนะราคาเนี้ยครับ ไม่เคยขายราคานี้มาก่อนเลยนะ มัน flash sale ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ
ถูกมากลิปสติก
แล้วก็มีมีแค่สามสิบออเดอร์นะ ใครยังไม่เคยลองใช้ลิปของ ไอ โอ ยู เป็น
จอใหญ่นะนี่เก่ง
ได้แล้วเห็นแล้วครับ
พอได้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยมันจะติดอย่างนี้เลยที่ปากครับ แล้วก็หลุดยากมาก
บอกเป็น
หลุดยากมาก ตอนนี้เป็น flash sale ขึ้นรอบเดียวนะ flash sale ของลิปในราคานี้คืออยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะครับ
ได้แค่สามสิบตะกร้า
ไม่เคยขายราคานี้มาก่อน
อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ในจำนวน สามสิบ คน
มันไหวเท่านี้
มันไม่ได้เรียกว่าลองใช้พี่เพชร
มันได้เท่านี้ แต่ว่าแต่วันนี้ตะกร้าใหญ่อะที่ได้อาร์ตทอยอะก็คุ้มมาก เอาหมดแล้ว <laughs> จริงๆใครอะ
สามสิบบ้านหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
ก็ มันจำกัดหน่อยนึงครับ เพราะว่า
แต่แนะนำให้เอาตะกร้าห้าเอ้ยตะกร้าตะกร้าที่ว่าซื้อห้าแถมหนึ่งเนาะ
ใครใครยังไม่เคยใช้ ไอ โอ ยู ลองนะ ไม่เคยมีราคาแบบนี้เลยนะครับ เป็นครั้งแรกที่ทำให้ เพราะว่าอันนี้เป็นไลฟ์ของของเราจริงๆ ก็คือไม่มีแบรนด์อื่นเลยจะไลฟ์แค่สองอย่างนี้ครับ
ไม่ทำไมราคาเจ็ดร้อย
นี่ไงเซรั่มผมยังสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ่าแล้วก็เซรั่มผมปกติตัวเนี้ยครับเราทำมา
โชว์เนื้อดิพี่เพชร
คือ
เซรั่มดีมาก
จริงๆใช้อยู่บนห้องนอนถามทุกคนได้ใช้ทุกวันครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบใช้มันมันเป็น oil ใส่อ่ะเหรอมา
นี่อันนี้เปิดแล้วตัวนี้นี่นี่
ได้ได้อันไหนก็ได้ครับ คืออย่างนี้แต่ก่อนอ่ะเราเราเป็นคนชอบใช้ oil ใส่ผมเพราะว่าเวลาเราไดผมอะถ้าเราไม่ใส่ oil อ่ะผมมันจะเสียครับ แล้วเราก็ใช้ของยี่ห้อหนึ่งที่ขวดหนึ่งประมาณพันพันกว่าบาทเนาะแล้วเราก็เลยอยากจะทำเองเพราะว่าราคามันแรงมากมันเป็น oil จากจากเมืองนอกตัวเนี้ยมันเป็น oil หลายๆชนิดรวมกันนะครับมี ส่วนช่วยกันเรื่อง heat แล้วก็ลดผมร่วงแล้วก็บำรุงผมด้วยเพราะมีวิตามินอะไรครบนะ ทีเนี้ยข้อดีของ oil ยี่ห้อนี้ก็คือทาไปแล้วเป่าผมอะ ด้วยโดนความร้อนเนี่ยมั่นใจมากว่าผมอะ
กล้องมันเตี้ยไปสำหรับพี่พีทเหรอ
จะ ไม่จะไม่เสียครับแล้วก็ จะบอกว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ oil เนี่ยก็คือเวลามันแห้งผมมันจะไม่มันครับราคาปกติสี่เก้าเก้านะ oil ขวดใหญ่มากนะครับขวดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะก็คือปกติสี่เก้าเก้านี่ก็
เซรั่มเนาะ
flash sale อยู่ที่สองสี่เก้านะ เหมือนกันครับสามสิบออเดอร์เท่านั้น oil oil ดีมากนะแล้วปกติ
เหลืออีกหก
oil ค่อนข้างราคาถูกเอ้ยราคาสูงนะครับ
จัดเซลล์เหรอคะจำหน่าย
ใช่ flash sale
flash sale เหลืออีกหมดปะ
หมดแล้ว หมดแล้วค่ะจำหน่ายหมดแล้วเขาบอก
ใครที่ได้ราคาพิเศษแนะนำให้จ่ายเงินเลยนะคะ
อืม
ก็ flash sale ให้ทุกคนลองครับจริงๆโอเคเราจบ flash sale เดี๋ยวเราจะเข้านางร้ายแล้วครับ
เอาขายอันนี้ก่อนพี่พีทนางร้ายอย่าเพิ่งเลยไม่ไปซีเรียสขนาดนั้นขายอันนี้ให้มันเสร็จแม่หนูจะบอกว่าตัวลิปอ่ะมันใช้ดีมากนะคะตัวนี้นะใครจะเอากดตะกร้าได้เลยราคาวันนี้ราคาดีมากเพราะว่าอะไรสมมติว่าพี่ซื้อขอตัวลิปให้มันครบจำนวนที่ต้องขายเลยดิ
ขอลิปห้าหลอดครับ
อืม ปล่อยให้พี่ขายมาพักหนึ่งละตาบ่มพูดบ้างละ
ได้ค่ะ
มีจะใส่ไปหกเลย
อ่ะทุกคนค่ะ
เออเอาออก
ในตะกร้า
เอาอันนี้ก็ได้นะคะก็ใส่ไปหก
ในตะกร้าถ้าพี่ซื้อ ลิปห้า พี่ขายเอิมได้เลย พี่เอาเอาเอาทอที่จะเอามากับอันนี้มา ซื้อแบบนี้ ในกล่องพี่จะได้ art toy ไปหนึ่งอย่างซึ่งไม่รู้ว่าพี่จะได้อะไรไป พี่อาจจะได้คนนี้ คนนี้ หรืออันนี้ หรือ อันนี้ ในตะกร้าลิปห้าหลอดนะคะหรือถ้าสมมติว่าพี่เปลี่ยนเป็นตะกร้าที่ใช้เป็นลิปสามใช่ไหมคะ
ลิปสามได้อันนี้หนึ่ง
ลิปสามแล้วก็นี้หนึ่ง ก็จะเป็นโปรเดียวกันคือพี่อาจจะได้ art toy หนึ่งชิ้นซึ่งไม่รู้ว่าพี่จะได้ art toy อะไรอันนี้หนูไม่รู้เพราะทาง ไอ โอ ยู เป็นคนแพ็คนะอันนี้ใครเอากดตะกร้าได้เลยหรือจะเป็นอีกโปรหนึ่งก็คือ เซรั่มกี่ขวดคะ
สองลิปหนึ่ง
เซรั่มสองแล้วก็ลิปหนึ่งอันนี้ก็เป็นโปรเดียวกันที่จะเป็นโปร
ตอนแรกจะมาตรง นี้
art toy เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาโปรอันนี้พี่กดตะกร้าได้เลย
ใบ
คือจะบอก
โปรที่ได้โปรที่ได้อาทอยคือเก้าร้อยเก้าสิบสามตะกร้าแรกตอนนี้
ใช่ครับ
สามร้อยเอ้ยเก้าร้อยเก้าสิบสามตะกร้าเท่านั้นที่เหลือสำหรับของ ไอ โอ ยู จะไม่มีอาร์ทอยให้นะคะ จะมีแค่สามตะกร้านี้คือตะกร้าเก้าร้อยเก้าสิบบาทสามตะกร้าเท่านั้นที่จะได้ ตัวเซรั่มผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้เพราะฉะนั้นพี่กดได้เลย ตัวลิป สีสวยมากๆอย่างที่บอกไปนะคะ ผู้ชายก็ทาได้แค่แตะเล็กๆ แล้วก็เมมเอาก็คือได้เลยนะคะสำหรับตัวของลิปนะ นี่
จะบอกทุกคนว่าจริงๆตัวตะกร้าเก้าเก้าศูนย์นะครับได้อาร์ตทอยแล้วอ่ะได้ลิปห้าแท่งอ่ะเท่ากับแท่งหนึ่งตกไม่ถึงสองร้อยบาทนะ
ตอนนี้ได้เก้าร้อยค่ะ
เฉลี่ยมา
ฮะ
เก้าร้อยถ้วน
แต่ตอนนี้มีคูปองเหลือแค่เก้าร้อยถ้วนด้วยครับ
เออใช่
มีคูปองเหลือเก้าร้อยถ้วนเนาะ
ใช่ก่อนที่คูปองจะหมดเพราะว่าขอคูปองมาให้
คนให้เก้าร้อยถ้วน
คือเก้าร้อยถ้วนได้อาร์ตทอยด้วยตกแท่งละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ราคาดีมาก
ราคาแท่งละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วได้
เหลือแท่งละร้อยแปดสิบเอง
ตัวแทน
อะ
เนาะ
แล้วก็คือ
ตัวแทนยิ่งกว่าโกเนี่ย
คือในตะกร้าให้เลือกได้เลยนะครับว่าอยากได้ได้สีเบอร์รี่หรือสีพีชอย่างละกี่แท่งไปเลือกในตะกร้าได้เลยโปรนี้คุ้มมากแล้วก็ได้อาร์ตทอยไปด้วย หนึ่งกล่องนะหนึ่งกล่องครับ จริงๆแค่อาร์ตทอยอ่ะก็หลายร้อยแล้ว
ลิปทาก่อนนอนได้ค่ะ ตื่นเช้ามาเขาก็จะชมพูพอดี แล้วก็ตัวนี้มันให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะสำหรับตัวของลิปนั่นเองนะคะ แล้วก็หลอดเขาใหญ่นะ ปากเขาจะดูฉ่ำๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมันติดทนมากแม่ มันติดทนมากจริงๆ ก็คือพี่กินน้ำหรืออะไรเงี้ยอยู่ระหว่างวันทั้งวันเนี่ยก็คือไม่หลุดเลยสำหรับตัวของลิปนะคะ
นี่ทุกคน พี่ทานแล้วเหรอ
ดีมากๆ ให้เอากดตะกร้าได้เลยสำหรับตัวของลิป ไอ โอ ยู จริงๆว่าเอาโปรที่มีอาร์ทอยไปได้เลย
จะบอกจะบอกอย่างนี้ครับว่าลิปตัวนี้ตอนที่เริ่มต้นทำจริงๆอ่ะเพราะว่าน้องเขาชอบลิปยี่ห้อหนึ่งที่ทาแล้ว สี คือเขาเป็นคนชอบทาลิปแล้วไม่ชอบทาบ่อยอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำลิปที่สีอ่ะมันทาแล้วมันไม่หลุดครับ
จ่ายตังค์ด้วยนะคะทุกคน
แล้วเปลี่ยนสูตรไปเปลี่ยนสูตรมาตัวเนี้ยกว่าจะออกเป็นอย่างเงี้ยครับเอ่อจะบอกว่าเราลองสูตรกันอยู่เป็นเดือนแก้เป็นสิบสิบรอบนะกว่าจะได้ตัวนี้มาแล้วคือแค่มันไม่ดีนิดนึงอ่ะบุ๋มก็ไม่ยอมแล้วปกติอะครับ
รอแป๊บนึงนะ
ใจดีจริงค่ะ
จะบอกทุกคนว่าลิปตัวเนี้ยเป็นตัวที่พรูฟมาแล้วเราอ่ะให้ทางโรงพยาบาลเป็นคนทำสูตรคือตัวที่ซีเรียสมากคือสีต้องไม่หลุดจริงๆกินข้าวยังไงก็ต้องไม่หลุดคือคือทาตอนเช้าอ่ะยังไงตอนเที่ยงสีก็ต้องยังอยู่ทานน้ำทานอาหารดูดกาแฟอะไรอย่างเงี้ยสีก็ต้องไม่หลุดออกจากปากไม่ต้องทาใหม่ซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆคือถ้าใครเคยใช้ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ ทุกคน confirm เรื่อง
พี่พีทหนูขอหนูขอโปรลิปแท่งเดี่ยวได้ไหม
เอาเหรอ
ขออีกแต่ไม่ต้องราคาขนาดนี้ก็ได้
หรอ
ที่ไม่ใช่สี่สองร้อยสี่สิบอะ
ริมผิวปากอะไรนะคะ
เดี๋ยวขอ ถามแชมป์
ต้องเอาเชื่อหนู
ริมผิวปากไม่คล้ำใช่ไหม สวยมาก สีจะบอกว่ามันทำให้ปากชมพูนะใครที่ปากคล้ำนะแนะนำเลยใครที่แบบ
พี่พีสวอลิปอีกรอบเขาบอกมือพี่พียังติดสีอยู่เลยค่ะตอนนี้ใช่ไหม
ใช่
ใครที่แบบปัญหาแบบปากดำน่ะ
ฮัลโหล
แนะนำเอาไปใช้เลย
ใครอยากได้ลิปราคา
อ๋ออยู่ในไลฟ์เนาะ
มา
เดี๋ยว
ใช้อยู่ค่ะดีมาก
ถ้าร้อยเก้าเก้าแม่แม่กดให้ฉ่ำเลยได้ไหม
เออ
ปากนุ่มด้วยใช่ปากนุ่มนะทุกคน
ได้ไหม ไหวไหม
แชมป์บอกว่าร้อยเก้าเก้าให้ราคาดีกว่าร้อยเก้าเก้าอีก
ลิปอัน ลิปหนึ่งอัน
ได้ทุกคนอยากได้ไหมคะ
เธอ พูดเหมือน
ไม่ต้องเป็น
ฮัลโหล
พูดมาต่อเลย
แฟลชไทยร้อยยี่สิบแต่ขอให้ได้จำนวนคนทุกคนเยอะๆปกติปกติปกติว่ะแปลว่าอะไรวะปกติ
ร้อยร้อยห้าเก้า เออฮัลโหลให้แค่ร้อยแท่งนะ
ไม่คุณบุ๋ม
เฮ้ย
เอออ่าได้ได้ได้
จะเอายอดหรือจะเอาอะไรคำถามให้ร้อยแท่งคือ
โอเคโอเคใส่ใส่โอเคก็คือขอพี่แชมป์มานะครับให้ได้
หา
เอาร้อยห้าเก้า
เมื่อกี้ มีคนบอกว่าร้อยเก้าเก้าเอาไม่ได้เอาร้อยเก้าเก้าไม่เอาเอาร้อยห้าเก้าพอ
โอ้
จริงๆ
ขอขอ unlimit ขอ unlimit
ทำตะกร้าให้หน่อย
ขอ unlimit แต่ขอให้โอนในไลฟ์นี้แล้วพอจบไลฟ์
โอเค
พูดแล้วแต่ก็
ปุ๊บปิดตะกร้าเลย
โอเค
แม่ค้าไม่ยอม
หนูแบบนี้ดีกว่า
ฮะ
เอาไหมขอเฉพาะปกติไม่ค่อยได้มาจัดโปรกันเองหนูขอแบบ unlimit ให้ลูกค้าคือจะพี่จะกดกี่แท่งก็ได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทพี่ยังไม่อยากได้ art toy พี่อยากได้แต่ลิปอันเดียวพี่กดได้เลยอย่างนี้ดีกว่า
ร้อยห้าเก้าเอาเอาเขาบอก
เออแล้วก็ขอ unlimit
ใช้ดีจริง
ได้ไหม
ได้
ขอเซรั่มด้วยค่ะ
โอเค ตามนี้เลยเซรั่มด้วยพี่พีไปคุยก่อนหนูจะขายนางร้ายต่อ
ปากคล้ำ
โอเค
ระหว่างนี้เดี๋ยวให้พี่พีไปจัดการด้วยโอเคไหมมามาในส่วนของนางร้ายค่ะคุณแม่ใครรอเซตของหนูอยากได้อะไรพิมพ์มาให้หนูหน่อย
ปากดำ อ่านไม่ทันคอมเมนต์ไวมาก อ่าน ตัวอ่านที่อ่านไม่ทัน
เริ่มเลยค่ะร้อยห้าเก้า
ขอเซรั่มด้วยขอโปรสบู่
ขอโปรสบู่สบู่วันนี้
รอสักครู่
สบู่วันนี้แม่ซื้อแม่ซื้อในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแม่เอาไปสองก้อนค่ะสบู่วันนี้แม่ซื้อในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแม่เอาไปสองก้อนไม่มีโปรอะไรที่มันดีกว่านี้ได้แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแม่เอาสบู่ไปสองก้อนค่ะใครจะเอาสบู่กดตะกร้าได้เลยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะสบู่
ในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแม่รับไปสองก้อนแล้วก็ถุงแล้วยังมีอยู่ไหม
ขอหนึ่งนาที มีค่ะ
ถุง
ถุง
ตีฟองหนึ่ง
หนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
ใครเอาพิมพ์รอเอ้ยไม่ใช่พิมพ์ไม่ต้องพิมพ์แม่ไม่ต้องพิมพ์ไม่มีแล้ว
ปากคำปากดำมันกบมิดแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะสบู่ใครจะเอากดรอกด
เรียบร้อยค่ะ
กดได้เลยค่ะสบู่กดได้เลยในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแม่เอาไปแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเอาไปในมือหนูแบบนี้
มาแล้ว
โกสบู่เหรอ
อีกสิบนาที
ใช่ปักหมุดแล้วค่ะ
โหลด
จ่ายตังค์ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้ให้เฉพาะวันนี้นะคะ
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ใครจะตุนตุนได้เลยค่ะ ขอดูสีหน่อยระหว่างสีชมพูกับแดงได้ค่ะพี่พีค่ะสวอตลิปที่มือให้หน่อยได้ไหมคะหนูแนะนำให้ถ้าพี่ชอบสีจัดให้เอาเบอร์รี่ถ้าพี่ชอบสีอ่อนให้เอาสีพีช
ตะกร้าสอง
อันนี้คือสีเบอร์รี่ครับเมื่อเมื่อเราเช็ดแล้วหลายรอบนะสีมันจะอยู่ประมาณนี้อันนี้คือสีเบอร์รี่มันจะอ่อนกว่าเฉดหนึ่งซึ่งถ้าแนะนำเบอร์รี่คือผู้หญิงครับสีพีชคือผู้ชายใช้ได้นะ แล้วมันเป็นลิปมันที่ฉ่ำมากจริงๆคือปากไม่แห้งเลย ตอนนี้เสือก็ใช้อยู่เป็นลิปประจำครับ
มาตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปพี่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 เก่งเอาอะไร ไอ
สีที่ขายดีคือสี red berry นะคะผู้หญิง
ของเอาของหนูวนให้ให้ครบเพราะว่าบางคนน่ะเขารอราคาลิฟต์มาแล้วจ่ายตะกร้าทีเดียวเอาอะไรต่อ กันแดด stick เดี่ยวหรือเอาเซ็ต
เอา เซตก่อน
เซ็ตค่ะคุณแม่ ตัวเซ็ตของนางร้ายที่แม่จะได้ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะตัวเซ็ตนางร้ายที่พี่จะได้พี่จะได้อะไรบ้าง
พันสองร้อย
อ่ะ หนึ่งตะกร้านี้สิ่งที่พี่จะได้ ในเซ็ตเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทปักหมุดให้หนูหน่อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
พี่จะได้คือกันแดด stick ตัวไม่มีสีอันนี้ที่สามารถใช้ได้ผู้หญิงผู้ชายหนึ่ง สบู่นางร้ายหนึ่งก้อนพร้อมที่ตีฟองถูกไหมคะสองแล้ว กันแดดตัวหลอดนะคะตัวนี้ตัวที่มีสีแล้วก็ขายดีมากๆของนางร้ายเป็นสามตามด้วยกันแดดตัวที่หนูใช้ทุกวันขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรใหญ่มากอีกหนึ่งครบยังคะ
ค่ะ
ครบยังคะ
ค่ะ
และพี่ในตะกร้านี้พี่จะได้ art toy ไปด้วย พี่จะได้ art toy ไปด้วยนะคะ พี่จะได้ art toy ไปไม่สามารถเลือก art toy ใดๆได้ทั้งสิ้นนะคะอีกหนึ่งตะกร้านี้หนึ่งเอ่อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครจะเอากดตะกร้าได้จบไลฟ์หนูปิดตะกร้าเหมือนเดิม จบไลฟ์หนูปิดตะกร้าเหมือนเดิมใครเอากดได้เลยค่ะใครเอากดได้เลยใครรอบแล้วใครได้ไปแล้วมารีวิวได้เลย
เลิศมากค่ะ
รอบที่แล้วใครได้ไปกลับมารีวิวได้เลยว่าพี่ได้อะไรไป
<laughs> จริงๆ โอเค
อย่าเพิ่งนี่คุณแม่
เรากดตะกร้านางร้าย
มันหล่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันหล่นลงไปพี่พีมันตกลงไปอ่ะ
เดี๋ยวต้องค่อยมุดไปเก็บค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นี่ คือพี่จะได้ art toy แบบนี้ไปมีแบบไหนที่ใส่ไปบ้างตัวของนางร้าย นี่แบบนี้ แบบนี้ ในพิธี วี สาม แล้วก็โนมิ แบบไหนที่พี่จะได้ไปบ้างแบบแบบนี้ที่หนูทำให้ดูอยู่ตอนนี้เลย คือแบบนี้เลย
ไม่ถึงหรอก
หรือ
ลึก
หรือเป็นแบบนี้ ตามนี้เลย ที่พี่จะได้ในตะกร้า ไปไหนแล้ววะ อืมเนี่ย ประมาณนี้ แต่อย่างที่บอกนะคะ อันเนี้ยแค่ตะกร้านี้คือคุ้มมากๆแล้ว ตะกร้านี้คือคุ้มมากๆแล้ว ราคาคือดีมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นกดได้เลยในตะกร้านี้คุณกดได้เลย รออธิบายลิปอะตะกร้าสามค่ะ อ่ะพี่พีท
ลิป ลิปตะกร้าสามนะครับก็คือ ในตอนนี้มันเหลือตะกร้าละเก้าร้อยเนื่องจากมันมีคูปอง คือสิ่งที่จะได้อะจะได้ลิป ไอ โอ ยู อะครับทั้งหมดสามแท่งนะสามแท่งคู่กับเซรั่มใส่ผม หนึ่งขวดนะซึ่งปกติลิปอะราคาหลอดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับสองร้อยสี่สิบบาทอันเนี้ยราคาสี่เก้าเก้าซึ่งเซตเนี้ยจริงๆอะพันกว่าบาทประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อันเนี้ยเหลือเก้าร้อยบาทเพราะมีคูปองแล้วก็ได้ art toy ไปหนึ่งอันด้วยในทุกออเดอร์นะครับถ้าใครจะเอาตะกร้าซึ่งตะกร้า ไอ โอ ยู จริงๆวันนี้มันมีแค่สามแบบตะกร้าที่สอง ตะกร้าที่สามและตะกร้าที่สี่นะครับ
เสือนั่งอลุ่มจอแล้วอะ
ตะกร้าตะกร้าของ ไอ โอยูเนี่ยมันก็จะมีแบบลิปห้าแท่ง
เดี๋ยวรอเล่นเกม
เสืออยากกลับบ้าน
เก้าร้อยบาทซึ่งตกแท่งละหนึ่งร้อยแปดสิบได้ art toy หนึ่งกล่อง แล้วก็ลิปสามแท่งเซรั่มหนึ่งขวดอย่างเงี้ยได้ art toy หนึ่งกล่องเก้าร้อยเหมือนกันครับแล้วก็เซรั่มใส่ผมสองขวดลิปหนึ่งแท่งเก้าร้อยบาทนะ ก็อย่างที่บอกคือลิปบักขายมานานแล้วน่าจะใกล้ๆครบปีแล้วครับ ก็ยัง ตอนเนี้ย
หนัง
จริงๆยังไม่มีคนที่บอกว่าไม่ชอบลิปตัวนี้เลยนะแล้วก็เป็นลิปที่ถูกรีวิวดีมากๆได้คะแนนเป็นแบบ most love ในใน
เสือบอก
TikTok Shop ตลอดเลยนะ
ทาสีไหนปากสวยกว่ากัน
เดี๋ยวเอาให้ดู
ทาสี
สวยสองสีเลย
ถ้า
เอาตัวไปเป็นนายแบบ ปากซีดมาก
ไปรับโนหรอก
ถ้ากันแดดอย่างเดียวพี่
กันแดด
ฝากฝากทักหน่อยสีส้มแนะนำสีส้มแดง
เก่งคะขอพวงกุญแจหน่อยค่ะ ถ้ากันแดดอย่างเดียว
พวงกุญแจตัวยื่นไปสิ
ถ้าพี่ซื้อกันแดดอย่างเดียวหนูให้พวงกุญแจไปด้วย
สั่งแล้ว
มันจะอยู่ในถุงแบบนี้พี่ ไม่รู้ว่าพี่จะได้สีไหน
กันแดดดีจริงเหมือนกัน
เป็นงานแบบนี้นะให้ดูก่อน
ใครวะ
ในหลอดที่สอง
เป็นงานแบบนี้นะ ถ้ากันแดดหลอดไปอย่างเดียวหรือกันแดด
ดิฟยังราคาสองร้อยสี่สิบอยู่นะคะตอนนี้
stick อย่างเดียว หรือกันแดด stick อย่างเดียวพี่ได้ราคานี้หนูไม่สามารถทำราคาอื่นให้ได้ พี่กดได้เลย
อ๋อเออ
ถ้า ถ้าสบู่พี่ได้สองก้อน
อ๋อ
ถ้ากันแดดหลอดแบบนี้หรือกันแดด stick แบบนี้พี่ได้พวงกุญแจไปด้วยค่ะ
มันน่าจะหมดคูปองไปเก่ง
อืม
ดิฟน่ะ
เนี่ย
อ๋อ
หนึ่งแท่งสองร้อยสี่สิบใช่ไหม
พี่ได้พวงกุญแจแบบ
ใช่กำลัง
คูปองหมดแล้ว
นี้ไป
ทำใหม่อยู่แป๊บหนึ่ง
พี่กดได้เลย
พี่พี่ช้างกำลังทำอยู่แป๊บหนึ่ง
คุ้มเกิน
รอลิฟต์อยู่ใช่ไหมคะพี่พีท
แต่ฉันว่าห้าแท่งนะคุ้มมาก
อีก เก้านาทีมาครับ
ห้าแท่งอะคุ้มมาก
จริง
ใช่ไหมได้มาสามอันแล้วเห็นไหม
อะไรหรอ
ลด
รอสักครู่นะคะ
ลิปร้อยห้าเก้ารอแป๊บหนึ่งค่ะอ่ะพี่พีทนี่คือป่าหนูทาสีอะไรเนี่ย
ตะกร้า
สีเบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยว swatch ให้ดูอีกทีนึง ก็คือจริงๆอ่ะเรามีสองสีเพราะอยากจะทำมาให้ผู้ชายกับผู้หญิงครับ ก็คือผู้ชายใช้สีพีช สีพีชคือกล่องสีนี้ แต่ถ้าสีเบอร์รี่คือกล่องสีนี้เนาะ แล้วก็ลิปอันนี้มันต่างจากลิปมันปกติยังไง มันเป็นลิปที่มีสีแล้วสีติดทนมากครับ แล้วก็ confirm ว่าคนที่แพ้ง่ายอ่ะ ไม่แพ้แน่นอนนะตัวนี้ครับ แบบมีปัญหาเรื่องปากคล้ำๆหรืออะไรเงี้ยช่วยได้ครับ แล้วก็สีอ่ะสิ่งที่ทุกคน confirm คือสีติดทนนานมาก
สั่งแล้ว
พอเราพอเราทาเนาะสมมติว่าทาอย่างนี้
ขอโปรเซรั่ม
เจอมาแล้วแต่ที่ใช้
มันมันก็จะฉ่ำๆอย่างนี้
ไอ โอ ยู
แล้วก็
ที่ดีมา
อย่างที่บอกครับว่าพอเราเช็ดออกอ่ะ สีจะยังอยู่และอยู่ติดทนมากกินคงกินข้าวกินน้ำยังไงก็ยังอยู่
พี่เก่งกันแดดหลอดไม่มีเหรอคะ
จะไปได้ไง
นี่ไงมาแล้วค่ะจะขาย
แม่เลี้ยง เอามา
เห็นไหมอ่ะ
ที่สี่
เอามาลอง
คือยังไงสีมัน
มาแล้ว
ใช้ดีมากๆไก่ล้านตัว
ก็จะติด แล้วก็
คุณบุ๋ม เอา
ใช่ จริงๆครับลิปอ่ะ
ลงไปเอา
ติด top ตลอดเลยนะ ติด top ของ TikTok Shop ตลอดเลยนะครับ
โปรถูมี
ปัดแก้มก็ได้นะลิปตัวเนี้ย
แล้วแล้วคือสีมันติดมาก แล้วเออเอาไปปัดแก้มได้ด้วย คือถ้าใคร ถ้าใครเห็นนะลิปตัวเนี้ย <laughs> มีหลายคนเอาไปใช้นะ แล้วก็ชอบทุกคนเลยครับ
ปากเปียก
ก็เดี๋ยวเราจะเอาโปรขึ้นให้ ที่บอกว่าขอ
จริงๆอ่ะคนปากคล้ำใช้ได้นะตัวลิป ไอ โอ ยูจะบอกให้
ใช่ ถูก
แนะนำสีส้มถ้าปาก
ว่าน้องใช้ได้แบบได้ดีเลยด้วย
สีพีค่ะ
เดี๋ยวจะทำราคาแฟลตให้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ร้อยยี่สิบเหมือนเมื่อกี้แล้วนะ แต่ว่าแฟลตที่ราคาที่จะทำให้นี่ก็คือดีมากเหมือนกันร้อยห้าสิบเก้า
วิ ปากกลุ่มอิ่มเลย
ตัว
บาท
เข้ามาดู
เสือ
ตัวเป็น
เปิด
ลองทาน
คนผิวคล้ำจะบอกว่าการที่ปากคล้ำ มันเป็นเรื่องปกติของผิวอยู่แล้วแต่ว่า
ไม่ได้แม่มัน เอามาตรงนี้ก็ได้
ปากมีความอมชมพูขึ้นเลยเห็นปะ ดูดิ
จริง
ดูดิ คือตัวผิวคล้ำแต่ว่าตัวก็สามารถใช้ได้แค่แทบแทบเบาๆก็สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นคนผิวเข้มหรือคนที่แบบ
หนูใช้สีพีชนะ
คนผิวเข้มหรือว่าแบบว่าปากคล้ำหน่อยเนี่ยคือตัวเนี้ยมันสามารถใช้ได้นะคะและที่สำคัญคือมันติดดีด้วยนะเรื่องลิปอย่างเลือกสีลิปยังไงคะ
ลิปมีสองสีครับก็
อ่า
ถ้าเป็นคนที่ชอบสีชมพูชมพูเข้มหน่อยให้เลือกสีเบอร์รี่
เสือลองทาดิ
ถ้าชอบสีชมพูอ่อนๆหน่อยให้เลือกสีพีชครับ และสีพีชเป็นสีที่ผู้ชายใช้ได้นะ ใช้ได้ในชีวิตเลยครับประจำวัน
ใช่ครับ เนี่ย นี่พี่จุ๋มแก้มกับปากในสีพีชนี่
ไหนครับนี่พี่จุ๋มเป็นสีพี
นี่พี่จุ๋มให้พี่พีทดู พี่จุ๋มไปนี่ไปดู
ถ้าสมมุติว่าคนอยากเอาไปทาแก้มทำไงครับ
เนี่ยก็บีบแล้วก็เอาแท็บใส่
วิ ก็คือก็บีบบีบใส่นิ้วเลยครับแล้วก็แท็บแท็บได้
ใช่แล้วก็แทบแทบแทบครับ แล้วมันทำให้แบบดูผิวสุขภาพดีนะเราไม่ต้องลงแป้งทับเห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นแบบอย่างนี้เลยชมพูแล้วเรื่องนี้เหมือนแบบ วิ่งวันละแบบร้อยกิโลอ่ะเนี่ยอย่างแก้มพี่จุ๋มเนี่ยเห็นไหมครับ
นี่
พี่จุ๋มเข้าไปให้เขาดูใกล้ๆ
พี่จุ๋มเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ
สีสวยสวยชอบสีพีช
อืม
เห็นไหมครับมันก็จะออกแบบฉ่ำๆ
เห็นไหมครับทุกคน
เห็นไหมเอ่ย แต่อย่างที่บอกนะว่าตัวลิปเนี่ย ตั้งใจทำมากนะคนที่พูฟสูตรคือบุ๋มนะแก้คือถ้าจำได้ตอนนั้นคือแก้แล้วแก้อีกแก้แก้แก้จนกว่า
มาแล้วนะคะ
เจ้าของจะพอใจนะครับมาแล้ว
แม่มาแล้ว
มาแล้วร้อยห้าสิบเก้า
มาแล้วจ้า
ใครจะเอากดได้เลยนะ
ราคาดีมากตุนได้เลยค่ะ
ร้อยห้าเก้าเท่านั้นนะคะ
ด่วนเลยค่ะ
แม่ตุนได้เลยราคาดีมาก
ลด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 